สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Centiminter อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่กับซีรีส์นักเรียนแลกเปลี่ยนของเรานะคะ โดย อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้ว เย้ โดยวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับหนึ่งเดือนในอเมริกานะคะ เป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่แบบช็อต feel บ้าง แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนของเรานะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ช็อต feel แรกเลยนะคะ หลังจากลงเครื่องบินมาก็คือ ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็คือในอเมริกาเนี่ย เราก็ตอนอยู่ไทยก็คิดว่าเป็นคนที่แบบภาษาก็โอเคในระดับหนึ่งสามารถแบบฟังออกฟังรู้เรื่องสามารถโต้ตอบได้ใช่ไหม แต่พอมาเจออเมริกาของจริงก็คือ พูดอะไรนะ คือไม่รู้ คือ เย้โอเค yes อย่างเดียวคือคือเอาจริงๆ คือรู้สึกว่าแถวที่นี่อยู่ก็คือ เขาน่าจะพูดติดสำเนียงด้วยนิดๆ ก็จะแบบมีความฟังยากขึ้นไปนิดนึง ช็อต feel มากๆ ตั้งแต่วันแรกเลยพอพอวันแรกใช่ไหม เรามาบ้าน host แล้วก็คือ host เขาก็แบบพาพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยมาแนะนำแล้วก็คือแบบว่าเขาก็มาคุยกับเรา เราก็แบบ เอ้ยเขาพูดอะไรนะ ก็แบบ yes ไปหมดทุกอย่างจนเขาแบบเฮ้อเฮ้อแต่ก็เออนั่นแหละ มันก็ผ่านมาได้ด้วยดี <laughs> ทุกคนก็เข้าใจว่าเรามาวันแรกเราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอะไร รู้สึกวันนั้นก็คือ skill อิงคือติดลบไปเลยงงมาก แล้วแบบ มาวันแรกใช่ปะ เราแบบว่าด้วยความเหนียวตัวมากนั่งเครื่องบินมานาน ก็คืออยากจะอาบน้ำก็ไปอาบเดี๋ยวพอบอกว่า host ว่าจะไปอาบน้ำแต่เราดันพูดว่า take a bath ไม่ใช่ take a shower นึกออกไหมแต่แบบถ้าเมืองไทยพูด take a bath พูด take a shower อะไร มันก็คืออาบน้ำแบบอาบฝักบัวนะ แต่ว่าแบบพอมาที่นี่เขาบอกว่า นี่นี่ก็พูดไปว่า take a bath แล้วเขาก็ถามเราว่าจะ take a bath จริงๆหรอแบบ take a bath อะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นอ่างอาบน้ำอ่ะเขาจะได้เตรียมน้ำให้แล้วนี่ก็บอกอ๋อไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรเราแค่จะ take a shower นี่ก็แบบโอเค take a shower take a bath ในที่นี้ก็คือไม่เหมือนกันเนาะก็คือเราต้อง take a shower พอเข้าไปในห้องน้ำปุ๊บช็อต feel อีกหนึ่งช็อต feel อีกหนึ่งเลยก็คือเปิดน้ำอุ่นไม่เป็น มันไม่ใช่เหมือนแบบเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนบ้านเราที่ต้องกดที่เครื่องอะ่ะ มันเหมือนประมาณว่าหมุนแบบหมุนก๊อกแล้วมันก็จะเป็นน้ำอุ่นน้ำเย็นใช่ไหมแต่เหมือนประมาณว่านี่ก็ไม่รู้ว่านี่ก็หมุนไปที่มันเป็นน้ำอุ่นแล้ว แต่คือเหมือนประมาณว่ามันต้องรอแป๊บนึงมันถึงร้อนใช่ไหมแล้วนี่ก็นึกว่ามันไม่ไม่ถูกต้องแบบเราหมุนไปแล้วมันไม่ได้ นี่ก็แบบว่า ไม่กล้าไม่ได้หมุนไปอีก แล้วนี่ก็แบบ หนาวนะแต่คืออาบน้ำเย็น เพราะว่าไม่รู้ว่าเปิดน้ำอุ่นยังไง แล้วก็คือแบบว่า พอสุดท้ายก็สระผมด้วยน้ำเย็นไปเลย ไม่ได้ทำน้ำอุ่น พอออกมาจากห้องน้ำก็คือเดินตัวสั่นจ้า ตัวสั่น นี่คือรู้สึกว่าตัวสั่นอยู่ในบ้านประมาณสองวันอะแบบตัวสั่นสั่นตลอดเวลานะ เพราะว่ามันหนาว แล้วคือพอไปถาม host ถึงได้รู้ว่าแบบเออ มันต้องรอแป๊บหนึ่ง <laughs> น้ำอุ่นถึงจะออกมานะจ๊ะ ไม่ใช่แบบเปิดแล้วมันจะได้เลย นั่นแหละก็เป็น shot feel อีกหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังในอเมริกา ต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียน มาถึงการไปโรงเรียนวันแรกนะคะ ไปโรงเรียนวันแรกก็คือเราก็จะไปเลือกวิชาที่เราจะเรียนใช่ไหมคะ ก่อนที่จะไปเข้าคาบแรกที่เราจะไปเรียน เราก็อยู่ในโรงเรียนที่ไม่ได้แบบใหญ่มาก มีนักเรียนประมาณ สี่ร้อย กว่าคนทั้งโรงเรียนนะคะ ก็จะแบบมันก็ไม่ได้มีวิชาที่วาไรตี้อะไรมาก ก็จะแบบ ถือว่า แต่ก็ถือว่าโอเค อย่างน้อยก็ได้เลือกใช่ไหมคะ เพราะว่าแบบอยู่ประเทศไทยก็คือไม่ได้เลือกเนาะ แต่ที่นี่เราได้เลือกวิชาที่เราจะเรียนเอง แต่เขาก็จะมีวิชาที่เขาบังคับเหมือนประมาณว่าของเราใช่ไหมคะ ส่วนตัวเราอยู่เป็น senior เนาะ ก็คือม หก เขาก็จะบังคับว่าถ้าม หก เนี่ยต้องเรียนวิชา civic เพื่อที่จะจบการศึกษาในแบบจบม หก อย่างเงี้ย เราต้องลงเรียนวิชา civic เป็นวิชาบังคับ ค่ะ แล้วต่อมานะคะก็คือ พอเราเลือกวิชาเสร็จแล้วใช่ไหม เขาก็จะพาเราไปเดินทัวร์โรงเรียนเหมือนประมาณว่าไปฝากเหมือนครูแนะแนวเขาก็จะพาไปฝากฝังว่าแบบเออเนี่ยนักเรียนแลกเปลี่ยนมาจากประเทศนี้นะนี่นะจะมาเรียนวิชานี้ด้วยนะคะแบบฝากด้วยนะคะอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็จะพาเราเดินดูแล้วเพื่อให้เราจำห้องได้ว่าต้องเรียนห้องไหน เพราะว่าที่อเมริกาก็คือเปลี่ยนห้องทุกคาบแล้วก็ต้องเดินไปเรียนทุกคาบนะคะครูจะไม่มาหาเราเหมือนที่ไทยเราต้องไปหาครู นั่นแหละ อันนั้นก็เป็นการเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งอย่างที่เราแบบว่าต่างจากที่ไทยอะค่ะ <coughs> พอพอทีนี้ใช่ไหมคะ ก็ไปถึงคลาสแรกนะคะ เราก็เจอแบบเจอเพื่อนหน้าห้อง คือคือด้วยความแบบอยาก make friend มากๆ แต่ว่าเจอเพื่อนคนแรกในโรงเรียนแล้วแบบถามเลยว่าชื่ออะไรหรออะไรเงี้ย แล้วพอเขาบอกชื่อกลับมานี่ก็แบบ ฮะ ฮะฟังไม่รู้เรื่องอีกแล้วก็แบบฟังไม่รู้เรื่องจริงๆแล้วก็แบบ ก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร จนจนแบบประมาณแบบอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วถึงรู้ว่าเขาชื่ออะไรอ่ะคือคือคือชื่อเขายากเลยเอาจริงๆมันไม่ใช่ชื่อแบบฝรั่งทั่วไปเนอะไหมมันเป็นชื่อแบบ ค่อนข้างไม่เคยได้ยินมาก่อนอะอะไรอย่างนี้ แล้วเหมือนพอถามว่าเขาชื่ออะไรเขาก็แบบบอกชื่ออะไรอย่างนี้แล้วพอเราจำไม่ได้เราก็เรียกเขายูยูอย่างเดียวเลยจ้า พอเข้าไปในห้องก็แบบด้วยความแบบไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรเลยก็แบบนั่งด้วยได้ไหมอะไรอย่างนี้เพื่อนเขาก็ไปนั่งแล้วเขาก็คุยกับเพื่อนเขาแต่ตอนที่เขาคุยกับเพื่อนเขาอะ ก็คือนี่ก็ฟังไม่รู้เรื่องคือคือรู้สึกว่าคนที่ฟังรู้เรื่องมากที่สุดคือจะเป็นครูอะไรเงี้ยเขาจะพูดค่อนข้างช้ากว่าแบบ วัยรุ่นพูดกันใช่ไหมแล้วก็แบบว่าเหมือนเพื่อนเพื่อนพูดกันอย่างเงี้ย เขาจะใช้คำแสลงคำอะไรอย่างงี้ซึ่งเราก็ตามไม่ทันเราก็แบบ แต่กับครูอะไรอย่างงี้ก็คือโอเคฟังง่ายอยู่ค่ะ แล้วก็เป็นไอ้คลาสแรกที่เราไปนี่ก็เป็นคลาส geometry ใช่ไหม ก็เป็นเหมือน <coughs> ขอโทษค่ะ คลาส geometry ก็จะเป็นคลาสเกี่ยวกับคณิตศาสตร์เลยค่ะคณิตอะไรอย่างนี้ แล้วพอเราเข้าไปครั้งแรก เขาบอกว่านี่เป็นคลาสสำหรับ senior ก็คือทั้งห้องมีแต่ senior มีม หกแบบเกรดสิบสองหมดเลย แล้วเรื่องที่เราเรียนในวันแรกที่เราเข้าไปอ่ะก็คือ หาพื้นที่วงกลมทุกคน หาพื้นที่วงกลม หาแบบว่าเส้นรอบรูปวงกลมอย่างเงี้ย นี่ก็แบบ เฮ้ย senior เรียนเรียนอย่างงี้จริงดิ คือแบบ หือคือที่ไทยเราเรียนมาแบบว่าแคลคูลัสจัดเต็มอะแล้วพอมาอันเนี้ยก็คือแบบ ว้าว <laughs> แล้วครูเขาก็บอกเพื่อนว่า เนี่ยเพื่อนมาจากไทยแลนด์ถ้าถ้าเกิดว่าแบบเขาไม่เข้าใจอะไรอ่ะช่วยอธิบายเพื่อนด้วยนะ แล้วเพื่อนก็ตอบกลับแบบขำมาก เพื่อนบอกว่า เนี่ยเขาเก่งกว่าผมอีกครับ แล้วก็แบบ เออ <laughs> คือเรื่องนี้เราเรียนตั้งแต่แบบว่าประถมอะทุกคนก็คือแบบด้วยความเป็น Asian ด้วยความเป็นคนไทยก็คือแบบ เรื่องนี้คือง่ายมากอะแล้วแบบเราก็รู้สึกว่าครูอะเขาสอนผิดด้วยเว้ยเขาแบบเหมือนประมาณว่าเขาเขาดูผิดอะไรอย่างเงี้ยมันมันแบบว่าต้องต้องตอบอีกแบบนึงแต่ว่าครูเขาสอนอีกแบบนึงแล้วเราก็ด้วยความแบบว่า เอาแล้วที่เราทำอ่ะมันผิดหรอแล้วไปถามครูว่าแบบเอาแล้วเราทำแบบนี้ไม่ได้หรอครูเขาบอกว่าของเราก็ถูกแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าของเขาผิดก็คือเขาบอกว่าถูกทั้งสองอย่างเลยแต่นี่ก็แบบอ๋อโอเคเราก็ไม่ไม่ขัดศรัทธาเขา <laughs> แล้วแล้วแต่เขาเลยจ้าแต่เราก็คือทำวิธีของเราที่เราคิดว่ามันถูก แต่ครูก็เออแต่ครูก็รู้สึกว่าครูก็คือใจดีอะไรเงี้ยไม่ได้ว่าแบบถ้าไม่เหมือนฉันคือเธอผิดอะไรอย่างงี้ก็คือแบบเออถ้าเธอมีวิธีของเธอก็คือทำไปอะไรก็คือแบบเป็นความประทับใจแรกของครูนะคะ ต่อมาก็คือ พอเราออกมาจากคลาสแรกปุ๊บ เราก็เดินไปตามโถงใช่ไหมแล้วคลาสต่อไปของเรามันต้องขึ้นบันไดไป เพราะว่าเรามีคลาสเนี่ยเป็นคลาสที่เราแบบว่าไม่เคยเจอในประเทศไทยก็คือคลาส yearbook คลาสหนังสือรุ่น ทุกคนเคยได้ยินไหม ไม่มีโรงเรียนไหนประเทศไทยทำคลาสหนังสือรุ่นแน่นอน นี่กล้าการันตี ก็คือแบบ ตอนแรกที่ครูเนี่ยเขาบอกว่ามีวิชานี้นี่ก็แบบ เอาค่ะลงเลยค่ะ คือคือมันไม่เคยมีในประเทศไทย คืออยากรู้ว่าเขาทำยังไงอะไรยังไงกัน ก็คือ อันนี้ก็คือคลาสที่สามของเรา เราก็ขึ้นขึ้นขึ้นบันไดไปใช่ไหม แต่ระหว่างบันไดก็คือช็อต feel มาก คือถ้าเป็นประเทศไทยนี่คือแบบเด็กคนนั้นโดนไล่ออกจากโรงเรียนแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ก็คือเจอคน kiss kiss กันอะตรงบันไดอะนี่ก็แบบ oh my god kiss kiss กันในโรงเรียนนี่ก็แบบ โอ้ my god ได้หรออะไรอย่างงี้แล้วคือครูเห็นอะไรเขาก็คิดว่าเป็นเรื่องปกตินี่ก็แบบ ไม่ปกติในประเทศไทยค่ะไม่ชินค่ะเป็นครั้งแรกที่เห็นคนแบบจูบกันแบบต่อหน้าต่อตานี่ก็แบบ โอ้ god โอเค แต่เราก็พยายามแบบว่าโอเคนี่คือแบบเรื่องปกติของเขาแล้วก็เดินต่อไปอ่ะ เข้าคลาสหนังสือรุ่น จะเล่าให้ฟังว่าคลาสหนังสือรุ่นมีอะไรก็คือเราก็คือทำทุกอย่างเกี่ยวกับหนังสือรุ่นเป็นการแบบเหมือนมันไม่เชิงกับเป็นคลาสเรียนขนาดนั้นเหมือนประมาณว่าคล้ายๆกับถ้าเป็นในประเทศไทยก็คือเหมือนประมาณว่าเป็นชมรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนประมาณว่าเป็นชมรมที่จะทำหนังสือรุ่นเราก็จะต้องแบบว่า เรียนรู้กับการเอ่อถ่ายภาพที่ดี การเอ่อขายโฆษณาเพื่อจะเอามาสมทบเงินหนังสือรุ่นใช่ไหม แล้วก็เหมือนประมาณว่าเอ่อข้อควรระวังในการจัดทำหนังสือรุ่นอะไรอย่างเงี้ยหมดเลย ก็จะเรียนหลากหลายมากๆเลยในคลาสนี้นะคะ ก็คือ เหมือนเป็นคลาสฟรีฟรีสไตล์นิดหน่อย ก็คือเหมือนครูอยากให้เรียนอะไรก็ก็จะเรียน แต่ว่ามันก็จะเกี่ยวเกี่ยวกับหนังสือรุ่นนี่แหละ มันก็นี่ว่ามันก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะมันก็เป็นเรื่องทั่วๆไปอะไรอย่างนี้ อ่า และก็ คาบต่อมาเลยที่เราบอกไปตอนต้นคลิปนะคะว่า ค่ะที่ว่าเป็นวิชาบังคับก็คือ Civics Civics ก็คือเหมือนประมาณเรื่องการเมืองการปกครองอะไรอย่างนี้แต่เป็นของอเมริกาซึ่งนี่เข้าไปก็คือแบบ ไม่รู้เรื่องจ้าแล้วก็แบบมาจากไทยแลนด์ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครูครูก็มีแบบว่าเวลาให้ทำแบบฝึกหัดก็จะมีเหมือนประมาณว่าสสของแบบรัฐนี้คือใครอะไรประมาณนี้นี่ไม่รู้ว่าแบบเป็นไทยมันคือสสหรือเปล่าแต่คือประมาณนั้นแล้วเหมือนประมาณว่าเราจะรู้ไหมอะว่ารัฐที่เราอยู่แบบใครเป็นสสคือเราไม่ได้เป็นคนที่นี่ไงเราก็ไม่รู้ ด้วยความไม่รู้ทำไงถามเพื่อนข้างๆจ้าเพื่อนบอกว่าแล้วก็ถามเพื่อนว่า เอออันนี้คืออะไรเราไม่รู้เราเพิ่งมาอยู่ได้ วันเดียว <laughs> ก็ถามไปแต่เพื่อนก็คือน่ารักมากเพื่อนก็คือแบบ friendly ก็ ก็ช่วยเราแล้วครูก็เข้าใจครูก็ไม่ได้ว่าที่เราถามเพื่อนเพราะว่าแบบ เราไม่รู้ว่าคือแบบเราไม่ได้เป็นคนอเมริกาเนาะ อืม แล้วก็ พอคลาสนี้ปุ๊บ เราเขาให้แต่ให้ใช้คอมพิวเตอร์ใช่ไหมส่วนนี้ ไปวันแรกยังไม่มีคอมพิวเตอร์ก็แบบงงเลยว่าแบบเฮ้ยอเมริกามีแจกคอมพิวเตอร์ในโรงเรียนเว้ยคือแบบงงมากที่ประเทศไทยก็คือเราต้องแบบซื้อ iPad อะไรเองใช่ไหมหรือถ้าไม่มี iPad ก็คือแบบกระดาษล้วนอะไรอย่างนี้แล้วเหมือน คือเหมือนประมาณว่าเขาไม่ได้ใช้คอมเยอะขนาดนั้นตอนเรียนโรงเรียนนึกออกไหมไม่ได้ใช้ระบบคอมแต่เหมือนที่เนี่ย เขาแจกคอมทุกคนแล้วเหมือนประมาณว่าเราก็จะเวลามีงานอะไรเขาก็จะให้ไปทำแล้วก็ส่งในอินเทอร์เน็ตเหมือนคล้ายๆ Google Classroom อย่างนี้แต่เป็นระบบของเขาที่เขาสร้างขึ้นมาเอง เขาก็จะมีเหมือนประมาณว่า วันนี้มีงานอันนี้ให้ไปทำเอ่อในคาบอะไรอย่างนี้บางทีเขาก็จะ drop พวกแบบว่าเอกสารการเรียนไว้ในคอมใช่ไหมแล้วก็ให้เราเปิดหรือว่าทำกิจกรรมอะไรในคาบบางทีเขาก็ใช้คอมหมดเลยไม่ได้แบบมาใช้กระดาษจดอะไรอย่างนี้นอกจากมีบางเรื่องที่แบบเรียนรู้พร้อมกันแล้วใช้กระดาษจดอะไรอย่างนี้ส่วนแต่ส่วนใหญ่จะทำในคอมหมดเลยการบ้านก็คือในคอมหมดเลยเราจะทำแบบตอนไหนก็ได้เรากลับมาบ้านเราก็ทำได้ใช่ไหมแล้วก็ส่งไป ใช่ อันนั้นก็คือแบบเป็นเรื่องที่ดีมาก นี่ก็นี่ก็รู้สึกว่านี่ชอบนะ ที่แจกแบบว่าคอมพิวเตอร์ให้ทุกคน เพราะว่าทุกคนก็ไม่ได้ว่ามีแบบทุนทรัพย์นึกออกไหมที่จะซื้อแบบว่า iPad ซื้อโน้ตบุ๊กเป็นของส่วนตัวอะไรอย่างนี้ แต่อ่าที่นี่ก็คือโรงเรียนก็คือแจกมาให้ คือรัฐที่นี่อยู่อ่ะนี่รู้สึกว่าเขาไม่ได้แจกแบบของดีมากนึกออกไหมเพราะว่าเราอยู่เวสต์เวอร์จิเนีย แล้วมันไม่ใช่ว่าเป็นรัฐที่แบบ หรูหราโอ่อ่ามาก มีทุนในการที่จะซื้อคอมพิวเตอร์ให้นักเรียนขนาดนั้น แต่คือเขาก็มีให้ทุกคน คือมันเป็นแบบไม่ได้ยี่ห้อหรูหรา MacBook อะไรอย่างนี้ แต่คือมันก็ใช้ได้ทุกคน มันไม่ใช่ของใหม่ด้วย มันเป็นของจากปีที่แล้ว แต่มันยังดีแล้วมันใช้ได้จริง แล้วมีแบบว่า มีแอปพลิเคชันอะไรมาให้พอมาเหมือนประมาณว่า มี Microsoft อะไรที่มันแบบต้องเสียตังค์อ่ะ อันนี้ก็คือฟรีหมดเลย เป็นแบบมาจากรัฐ อันนี้ก็คือชอบมากๆ อืม แล้วก็กินข้าว อันนี้บอกเลยว่าเป็นอาหารฟรีที่ดูครบถ้วนมาก ไม่เหมือนที่ไทย ที่ไทยคืออาหารฟรีเราก็จะพบเจอแต่พวกแบบว่า โรงเรียนอนุบาลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ส่วนใหญ่มันก็จะพอขึ้นประถมมาอะไรอย่างงี้ก็ต้องเป็นซื้อข้าวกินเอง ซึ่งนี่ก็รู้สึกว่าข้าวที่กินเองก็ไม่ได้อร่อยเนอะไหม แต่มันก็ได้น้อยอะไรอย่างงี้ แต่พอมาที่นี่ก็คืออาหารฟรี คือนักเรียนที่เนี่ยเพื่อนๆก็คือบอกว่าไม่ชอบเพราะมันไม่อร่อยอะไรอย่างงี้ แต่นี่ก็คิดว่า มันก็ดูครบถ้วนอ่ะ มันก็มีแบบผักมีอะไรอย่างงี้ มันก็ดูน่ากินดี แล้วอย่างหนึ่งที่ชอบในของโรงเรียนนี้เลยก็คือมีสลัดบาร์ฟรีทุกคน ก็คือเราสามารถตักอะไรก็ได้เป็นแบบสลัดบาร์มีผัก มีไข่ต้ม มีแฮม มีอะไรอย่างงี้ ก็คือครบถ้วนแล้วก็มีนมทุกวันเลย มันก็นี่คิดว่ามันโอเคมากๆ แล้วก็หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จใช่ไหม เรามีคลาส cooking มันก็จะเป็นคลาสเกี่ยวกับแบบว่าทำอาหารอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนแรกที่เราเข้าไปนึกว่าเขาจะให้เราทำอาหารทุกวัน แต่คือไม่ใช่ แล้วก็จะมีการเรียนเกี่ยวกับการจัดการร้านอาหาร การเป็นเอ่อผู้ประกอบการที่ดีอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีทำอาหารบ้างประปรายนะคะ เอ่อต่อมาก็คือเรามีเรียนอิงเป็นแบบว่า English English Language Art ก็คือเป็นแบบเกี่ยวกับถ้าเป็นประเทศไทยก็คือวรรณคดีวรรณกรรมอะไรประมาณนี้ ซึ่งเราเข้าไปก็อืมไม่รู้เรื่องอีกแล้ว เป็นภาษาอังกฤษแบบโบราณแบบโบราณเลยอะทุกคน แล้วเหมือนเราไปอาทิตย์ที่สองแล้ว เราไม่ได้ไปอาทิตย์แรกที่เขาอ่านกันอะมันทำให้เราแบบยากในการเข้าใจมากขึ้นใช่ไหม แล้วเหมือนเป็นแบบ เออเป็นศัพท์โบราณหมดเลย แต่ครูเขาก็เข้าใจแหละว่าเราแบบไม่ได้เป็นคนเออฝรั่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะครูเขาก็พูดกับเราว่า เนี่ยขนาดแบบว่านักเรียนในคลาสเขาอะที่เป็นฝรั่งแท้ๆอะก็ไม่รู้ว่าเข้าใจหรือเปล่าเลย เรามาจากประเทศอื่นอะก็ถ้าไม่เข้าใจมันก็เป็นเรื่องเป็นธรรมดาเขาไม่ได้blame เราว่าเราแบบเอ้ยไม่เข้าใจอะไรอย่างงี้ ก็คือเป็นครูที่น่ารักมากนี่ก็ชอบครูวิชานี้เหมือนกัน ต่อมาก็เป็นคลาส biology biology ของ biology ของที่นี่ก็คือ อืม ตอนนี้นะของของตอนนี้เราเรียนเป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างนี้ เป็นศึกษาธรรมชาติ ศึกษาเกี่ยวกับสัตว์ ศึกษาเกี่ยวกับพืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรอย่างนี้ ตอนแรกที่จินตนาการไว้ว่าเฮ้ยมันจะเป็นคลาสเลคเชอร์เหมือนที่ไทยหรือเปล่าแบบมีชีตมาแล้วครูก็สอนสอนสอนเลคเชอร์แต่ก็คือไม่ใช่ครูเขาที่นี่ก็คือแบบเหมือนแบบว่า เออเขามีตัวอย่างพืชตัวอย่างอะไรอย่างนี้ แล้วก็มา discuss กันว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นครูเปิดวิดีโอให้ดูแล้วก็มา discuss มีแบบว่าจดสิ่งที่ได้จากในวิดีโออะไรน่าสนใจบ้างอะไรอย่างนี้ ก็ถือว่าแบบวิธีการสอนของที่นี่ก็คือน่าสนใจมาก ส่วนใหญ่จะไม่ได้แบบสอนแบบเลคเชอร์อย่างนั้นอะเหมือนไม่ได้ครูมาสอนหน้าหน้าบอร์ดแล้วก็แบบต้องจดนะต้องทำงานอะไรอย่างนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองผ่านแบบกิจกรรม หรืออะไรที่เขาจัดขึ้นมาอะไรอย่างนี้ หรือไม่ก็ดูผ่านสื่อ จะไม่ได้เป็นแบบเลคเชอร์เท่าไหร่ มีน้อยมากๆที่จะมีคลาสเลคเชอร์ในโรงเรียนนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็คือทั้งหมดของคลาสที่เราลงแล้ว ก็นั่นแหละค่ะ คือการรีวิว หนึ่ง เดือนในอเมริกาของเรานะคะ ทั้งหมดนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของเรา ถ้าเกิดเหมือนหรือไม่เหมือนหรือแตกต่างยังไงกับทุกคน ก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะคะ เพราะว่า นี่ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของเราจริงๆเนาะ ชีวิตเราก็ค่อนข้างราบเรียบไม่ค่อยจะมีอะไรตื่นเต้นมากมายนักนะคะ เออถ้าเกิดใครอยากแชร์ประสบการณ์ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย